นะครับ เดี๋ยวเราให้ดูกัน คันนี้เป็น Ranger ที หก สามจุดสอง แปลงเป็น Raptor Next Gen ตอนนี้ภายในเนี่ยเป็น Ranger ทุกอย่างเลย แต่ว่าภายนอกเนี่ยเป็น Raptor Next Gen แล้ว สมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์เป๊ะทุกจุด เดี๋ยวให้ดูในเรื่องของการขับขี่กันว่าคล้ายคลึงกับ Raptor แค่ไหน คันนี้แปลงช่วงล่างด้วย ยกหน้าขึ้นมาประมาณนิ้วครึ่ง ด้านหลังเป็น standard ความสูงเดิม ออฟเซ็ตของเจ้าตัวแม็กเนี่ยเป็น ยี่สิบลบสี่สิบสี่ ยางเป็นไซส์ สามสิบสาม ข้างหลังไม่ได้ยก ยกหน้าอย่างเดียว ให้หน้าเนี่ยมันดันขึ้นมาเสมอเกือบเกือบเสมอหลัง ให้ความสูงใกล้เคียงกับ Raptor แล้วก็ที่มากไปกว่านั้นคือได้ feeling การขับดี ผมว่าไม่แพ้ Raptor เลยนะ ไม่แพ้ก็ใกล้เคียงอะครับ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวให้ดูกันว่ารถแปลงไม่ได้แปลงแค่ภายนอก ช่วงล่างก็ทำให้ขับดีเหมือน Raptor ด้วยเป็นยังไง ก็ประมาณนี้นะครับ รถเนี่ย mileage วิ่งมามา สองแสนสามหมื่น แล้ว ลูกค้าบอกว่าอยากปรับปรุงช่วงล่างไปเลยทีเดียว แล้วก็แปลงเป็น Raptor Next Gen เลยทีเดียว รถขับดีมาก เก็บซับรอยต่อแรงกระแทกอะไรดี โอเคเลย ขับความเร็วสูงได้ ร้อยยี่ ร้อยสาม ร้อยสี่ อะไรอย่างนี้ทำได้กับยาง สามสิบสามลบสี่สิบสี่ เวลาเข้าโค้งเหวี่ยงโค้งเนี่ยรถเก็บอาการได้ดี ในด้านหลังเนี่ยเจ้าตัวนี้เนี่ยยังเป็นหลังแหนบอยู่ จะไม่ได้เหมือน Raptor ที่เป็นหลัง coil spring อาการดีดของเจ้าตัวแหนบก็ลดน้อยถอยลงไป feeling จะออกแนวแน่นๆเหมือน Raptor อันนี้ test เสร็จแล้วเดี๋ยวกลับถึงร้านเดี๋ยวเราให้ดูกันต่อว่าภายนอกของเจ้าคันนี้มีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวให้ดูเจ้าคันนี้นะครับ Ranger ที หก แปลงเป็น Raptor Next Gen มีจุดไหนบ้างที่ต้องแปลง เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาให้ดูกัน เดี๋ยวเริ่มจากข้างหน้าก่อนเลย แก้มข้าง ฝากระโปรง ไฟหน้า กระจัง ไฟล่าง เซ็นเซอร์ คิ้วล้อ ในส่วนของเรื่องรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ เช่น ตัวนี้เป็นตัวระบายครีบความร้อนของห้องเครื่องมาพร้อมครบ ตัวนี้ครีบระบายแก้มข้างครบ ไฟตัดหมอกครบ เซ็นเซอร์ยังอยู่เหมือนเดิม ปิดตะขอลากล่างนะครับ ครบ กันแคร้ง Raptor ล่าง ครบ ในส่วนของแม็กยางเจ้าตัวนี้เป็น Fuel ขอบ ยี่สิบลบสี่สิบสี่ ยาง สามสิบสาม ช่วงล่าง สองจุดห้า ปีกนก ด้านหลัง Profender Bypass Compress Rebound ยี่สิบสี่ ระดับ ปรับขากดขายืดได้ ตัวนี้เป็นกันชนหลัง Hamer นะครับ ตรงรุ่น Raptor คันนี้จะสังเกตว่า Ranger ทั่วไปที่แปลง Raptor เนี่ยส่วนมาก แปดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยเจ้ากระบะหลังเดิมเนี่ยมันจะไม่มีขอบกระบะตรงนี้ที่เป็นแบบ Next Gen คันนี้เปลี่ยนยกลูกกระบะใหม่เลย ส่วนของเรื่องขอบกระบะก็เป็น liner ของ Raptor ในส่วนของด้านหลังเนี่ยต้องพูดว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน เพราะว่าคันนี้ยกลูกกระบะ ลูกกระบะเนี่ยมาพร้อมอะไร ลูกกระบะมาพร้อมเป็น liner ขอบกระบะ ไฟท้าย ฝาหลัง มือเปิดตรงนี้กล้องพร้อมกับโลโก้ เลือกใช้เป็นกันชนท้ายของ Hamer ประมาณนี้เซนเซอร์ครบ อันนี้สติกเกอร์ข้างเบิกศูนย์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ประมาณนี้นะครับ แปลง Ranger ที หก เป็น Raptor ที่ Gazzy โฟร์ บาย โฟร์ คันนี้เดี๋ยวเก็บงานนิดหน่อยสีนะครับ อีกนิดหน่อยให้มันเงางามเพิ่มนิดนึง ก็เตรียมส่งมอบแล้วนะครับ คันนี้ไปไปอยู่ระนองพงสุขฟาร์มที่ระนอง ขอขอบคุณพี่โสพลด้วยนะครับ ที่ให้ความไว้วางใจ Gazzy โฟร์ บาย โฟร์ ก็ประมาณนี้นะครับ สนใจนะครับ ชุดแปลงไม่ว่าเป็น Revo จี อาร์ เอส แทงสามร้อย บาบัสมาซิตี้ชาโดซูซากุหรือว่าจะเป็นชุดแต่งอื่นๆนะครับ หรือว่าจะเป็นชุด Ranger ที หก แปลงเป็น Raptor นะครับ แปลงเป็น เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ สนใจติดต่อกันเข้ามาได้ เดี๋ยวเราจะรวมรูปไว้ให้ว่าร้านเราเนี่ยทำชุดแปลงของรุ่นอะไรบ้างติดตามชมกันนะครับผม ขอบคุณครับ